โตชิบ้าจอแก้วอาการเสียบปลั๊ก ไฟเข้า ไฟเข้าไฟเข้าเงียบ อ่าแต่ จวดจ้าดอันนี้โอ้เส้นเดียวกลางจอ เคาะมีอาการนะอ่าโอเค อ่าเดี๋ยว มาแก้กัน โอ้แกะฝาออกมาแล้วอ่าตัวนี้ก็ เป่าฝุ่นเรียบร้อยอ่า ภาคจ่ายไฟ เอส ที อาร์ ห้าแปดศูนย์สี่หนึ่ง ตัวนี้เก่านะครับ ช่างยุค เก้าสิบ ก็น่าจะคุ้นเคยกับเบอร์พวกนี้อยู่ หรือยุคก่อนหน้านั้น มันเป็นอะไรที่อมตะนิรันดร์กาลมาก อืม อาการเคาะเคาะอ่าเป็นเส้นเดียวกลางจอนะตัวนี้ เคาะเคาะก็เหมือนจะติดขึ้นมาได้ หลักๆก็จะเล็งใส่ตรง ไอ ซี เวอร์ ไอ ซี เวอร์ ขาพวกเนี้ย น่าจะล่อนอยู่ หรือไม่ก็มีจุดไหนจุดหนึ่งที่หลวมอยู่ ก็ต้องมาย้ำปิน ดูดีๆกัน ไอ ซี จังเกิลอีกจุดหนึ่งที่ ต้องเช็คดีๆอาการนี้น่าจะเป็นเรื่องของตะกั่วร่อน เดี๋ยวมาย้ำกันแล้วก็มาเทสกันอีกทีหนึ่ง อาการภาพเต้นยึกยึกยักยักเคาะ เต้น ตอนนี้ถือว่าเก็บปิ้นดีแล้วนะครับ เก็บปิ้นถือว่าโอเคแถวเวอร์แต่ว่าทดสอบแล้วไม่หายครับ <laughs> ไม่หาย พอเอาเข้าจริงๆนี่ครับจุดที่ทำให้มีปัญหาครับ สายหลวมครับขาด ไม่รู้ขาดด้วยสาเหตุอะไร ขาดแล้วก็ จับพันไว้เฉยๆอ่ะเนี่ยอ่าเนี่ยหลุดออกมาแล้ว เนี่ยคือสาเหตุของอาการเนี้ย เดี๋ยวต่อเข้าให้แน่นแล้วมาดูกันอีกที เอาที่จะพามาวัดไฟ ไฟร้อย ไฟร้อยได้ร้อยสิบแปด วัดผ่าน L ร้อยสิบแปด ร้อยสิบแปดร้อยสิบแปดร้อยสิบ เจ็ด แต่ก็รู้สึกว่าไฟจะไม่นิ่งนะ ร้อยเก้าไฟสวิง ไฟร้อยสวิง อาการหน้าจอ เป็นภาพเต้นสีไม่สวยสีไม่ออก ไฟร้อย เหลืออีกร้อยหกแล้วก็สวิงไฟร้อยไม่นิ่ง จบแล้วนะครับปิดงาน สรุปว่าซีเน่านะครับเน่าอยู่หลายจุดอยู่ จุดที่หนึ่ง ตัวนี้ จุดที่สอง ตัวนี้ตำแหน่ง C ห้าศูนย์สาม ตัวนี้อาการไม่มีสีนะครับ C ตัวนี้เน่า ตัวนี้ก็เน่าส่วนหลักๆภาพเต้นภาพเต้นทางเวอร์ สี่ตัวนี้นะครับตัวที่ชี้ เน่า ทำให้ไฟตก ตำแหน่งก็ ตำแหน่งอะไรเนาะนี่ C สี่ สี่ เก้า สี่ตำแหน่งนี้นะครับ ตัวนี้เน่าไฟเลี้ยง ชุด jungle ตกเหลือสิบโวลต์พอเปลี่ยนลงได้สิบสองโวลต์ก็ทำให้ภาพดี สีออกมาสวย หลักๆก็เก็บปิ้นครับเก็บปิ้นให้ดี เก็บปิ้นให้ดีให้ทั่วโอ้ตัวนี้มึนครับรุ่นเก่าแต่ว่าก็ซ่อม ยากอาการเยอะ เดี๋ยวดูภาพก่อน ดูภาพก่อน ป้าป้าป้าเสียบปลั๊ก ปลั๊กให้ดูเลยอืม เสียบปลั๊กเครื่องทำงานแล้วเสียบสายสัญญาณ เสียบสายสัญญาณละ มาดูข้างหน้า โอเคภาพนิ่งมา สวยงามปกติเลยโอ้โห ลุยกันตั้งนาน อ่าปินก็ไม่ร่อนแล้วโยกโยกก็ไม่มีอาการแล้วโอเคครับ วันนี้รอบนี้ก็ขอจบคลิปงานซ่อมโตชิบ้านะครับรุ่นเก่าแล้ว เก่ากึ่งเก่ากึ่งใหม่แต่รุ่นนี้ก็ ไม่มี วี อาร์ ปรับแล้วนะครับเป็นรุ่นที่เข้าโหมดแล้วก็ถือว่า เป็นกึ่งเก่าแต่ก็ทันสมัยแล้ว เดี๋ยวดูรุ่นหน่อยรุ่นลบไม้หมดหรือยัง โตชิบ้า ยี่สิบเอ็ด เอช ดี เก่า อ่าพอดีมีอาการแถมอีก เปิดเครื่องลองไว้ อ่าพอดีภาพมันจะเป็นวูบวูบวาบวาบ เหมือนกับไฟสวิงอ่ะ สาเหตุ ก็เลยเปิดมาเช็คอีกสาเหตุที่ตรวจเจอก็คือ R R ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ R ค่า ห้าจุดหก โอห์มตัว วัดได้ สี่สิบสี่ โอห์มมันยืดค่าไปเป็น R ป้อนกลับ ป้อนกลับพันจากตัวหม้อแปลงมาหา ไอ ซี เพื่อให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ R ตัวนี้ พอดีมันยืดเลยทำให้ไฟจ่ายไม่นิ่ง เวลาภาพ สว่างมากๆกินกระแสจะเกิดการวูบวาบวูบวาบครับก็เลย ให้มาเช็คจุดนี้ด้วย ในสภาวะปกติของโตชิบ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟร้อยกัน ไฟร้อย โอเคไฟร้อยขณะเครื่องทำงานต้องอยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบหก อ่าเราวัดไปรอบแรกนะมันสูงไปหนึ่งร้อยสิบแปด ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจาก C C ไฟตัวนี้แห้ง C ไฟตัวนี้แห้ง ก็เลยทำให้ไฟร้อยสวิงขึ้นสูง ก็เยอะนะครับรุ่นนี้เช็ค C ให้ดีๆนะครับ เช็ค C ให้ดีๆ C เน่าเยอะ พอ C เน่าก็จะเกิดอาการรวนแปลกๆเยอะ วิธีสังเกต C เน่าก็คือให้ดูลายปินนะครับมันจะเกิดสนิม เกิดสนิมอยู่ใต้ปิน อย่างเช่นจุดเนี้ย จุดเนี้ย ถ้าสังเกตเห็นแบบนี้ให้ดู C เล็กตัวไรที่อยู่ใกล้ๆครับแสดงว่าตัวนั้นน้ำยาเยิ้มแล้ว ให้เปลี่ยนออกได้เลย ตัวนี้ก็จะ ตอนนี้โอเคปกติไฟนิ่งแล้วมาดูไฟสามร้อย ไฟสามร้อย สามร้อยวัดได้สองร้อยหก สองร้อยหกก็ถือว่า ได้อยู่แต่บางทีก็ต้องดูไฟบ้านเข้า ไฟ บ้านเข้าตรงไหนวะ ไฟบ้านไฟบ้านไฟบ้านน่าจะสองขาเนี่ย ร้อยเก้าเก้าอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ไฟ ไฟบ้านเราตกไฟสามร้อยก็เลยตกไปด้วยแต่ก็ถือว่าได้อยู่ สองร้อยหกสิบ โอเคอ่าเอาแค่นี้